บทที่สิ खवा महावने सुवे हर तपी न महावनेता कुम्ते ही सफे हे वहते ही सही चलो सनी पति अथ हो सके हर ति कपीरविंग महावनेता संखे निकुषते हैं सफे हे वहते हैं सही चलो तेवाजु यने सनि पतिता हु ते फा खुश แต่จันุนะมะจัมปีเยนะพระกวาเตนุสังประสังกามยามะอุปังสังยามิตตวาพระควาโตปัสสังติเกปัจจเจกกะคาถาภสยามาติอัถโขตาเทวตาเสยยะถาปีนามะพลาภลาภละวาปุริโสสมัชิตังวาภาหังภาษาเลยยะปริสาภาษาลิตังวาภาหังปัสมิตเชยยะอีวะมีวสุท้าวาสีสุเทวะเทเวสุอัตระหะ อาตะอันตารหิตาพระควาตัวปูตระตัวปะตุระหังสุอัตคโคเตตพตาพระควันตังอภิวาเทวกวาเอกมันตังอทัสสูเทวะเทเอกมันตังฮิตาโหเอกาเทวตาพระควโตัวสันติกีมังคตังอภัสีมหาสมโยปวานสมิงเทวกายาสมะคตาอาคับตัมหีมังธรรมะสมยังทักขิตาตีเอวะ อปาราชิตาสังคันติอัตตโกปอปาราเทวตาภะคาวาโตสันติกีอิมังคทังอภัสริตระภิกคโบสมาธาหังสูจิตตังอัตโนชุโกอัตโนอุชุกะมะกังสูสาราธิวะนิตานิขะหิตวะอินทริยานิลักขันติปฏิตาติอัตตโกอปปาราเทวตาภะคาวาโตสันติกีอิมังคทังอภัสชิติตาวะขีลังจิตวะปะรีคังอินทขีลังโอหะโอหะจะมะ จามมีชาเตจารันตีสุทาวิมะลาจัขุมตันสุธันตาสุสุนาคาติอัจคุอปาราเทวตาภควาตุสันติกิมาถังอภาชิเยเกจิพุทธังสระนังคตาสีนีคตาสีนาเตหมิตรสันติอัปยาภูมิงปหายะอมมนุสังมนุสังเทหังเทวกายัางปปเริปูเรนสันติติอัจคริภควา พิกขคอมันเตสีเยผู้เยนะพิกขเวทธาสัสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัศน์นะเจ้าพิโคสังคตตเยเตพิกขเวอเหสุงอติตามัทนาอรหันตโอสมาสัมพุทธาเอเตสามปีพระกวันตานังเอตัดเพราะวเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงสยยะธาปีไมหังเอตาระหิเยเตพิกขเวพิสันติอนาคตามัทนาังอรหันโตสมาสัมพุทธาเต ส Adams, va, standing, London, eps, ัมผีพระขวันตานังเอตัปพระมาเยวะเทวะตาสนิปติตาพระภิส like ันติเสยยะธาปีไม่หังเอตระหิอภิอจิกิดสามิพิขเวทีบุกายานังนามิมิกิติยสามิพิขเวทีบุกายานังนามิมิเทศสามิพิขเวทีบุกายานังนามิมิตังสุนารถาสาธุขังมานะสิการโอทัพัสิทสามีติเอวัมพันเตติโคพิกขุภะขวันโตปจัตสุโสมพระขวาเอตตท่โบจะ สีโลกามนุษย์กัามิยถาภูมิทัศชิตาเยสิตาคิริคัมพรังปหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวะลลนีนาโลมหังสาพุสัมพุโนโอตัทะมนรสาสุทธาวิปัสสนะมะลาวินาพินโยปัจจวัตสตตวะพินโยปัจจสติยตวาวนีกับปีละวัตเวตตโตอมันตยุสตาสาวกีสันนีละเตเทวกคยาพินกันเตเทวิเชนถัยพิกโบเตจะอัตตะปะมะกรุงสัตตวะส菩萨นัง ตสัมปะทุราหุงญานังอมนุสสกณัมัทัศนังอภเพเกสัตมหทักขุงสหัสสังอัตตาสตตริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสสานัตมาทสุอภเพเกอภเพเกนันธมัาทักุงทิสาทิสาภสภาภูกาหุตัจจัดสภังอภินญาญาวิปิขิตนำมานะจุคุมาตโตอมตะยิสัทธาสาวกเกสรเนรเตเทวาการยะพินกันตาเตวิชยราทัพิโมเต โอหังกติยิสามิเฮเกราเอนุปุปโสสัตตาสหัสสายวายขาภูมากปีรวัตถวาอิทิมันโตยิติมันโตวันนามันโตยัสสิโนมุทะมนาพิกบุงพิกคนังสีมติมวนังจะสหัสสายเฮมาวตายขาอนัตติวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโนมุทะมนาพิกบุงพิกคนังสีมติมวนังสตาคีลาติสหัสสายขาอนัตติวานิโน อิทธิมันโตชิติมันโธวันนาวันโตยยสัสชิโนมุทัสมนาพิการมุงพิคนังสีมติงวันนางอิจิตเตโซราชาศสหัสยาขานนตเตวานิโนอิทธิมันโตชิติมันโธวันนาวันโตยยสัสชิโนมุทัสมนาพิการมุงพิคนังสีมติงวันนางเวสามิตาปัจจสตายาคานาตเตวานิโนอิทธิมันโตชิติมันโธวันนาวันโตยยสัสชิโนมุทัสมนาพิการมุงพิคนังสีมติงวันนางภูมิพิโรดาชาขัยโกเวปุดราชาศนิเวศนังพินโยนางสหัสตาศัสังยาคานังภุริโยปายิรูปาษาติภูมิพิโรดาชะขัยโกโส ปุริมัจจาทิสังราชทัตุรัตโภปสาติคันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตปิตตสาภาโวอินทนานามาภพลาอิทธิมัตโตชิติมัตโตวนนาบัตโตอิสสิโนุโทัมนาพิกมุงพิกนังสิมติมมนังใกล้เนั่งจ่าทีสังราชวิริโตตปัสสาสีจะคุ้มพนังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตปิตตสาภาโวอินทนานามาภพลาอิทธิมัตโตชิติมัตโตวนนาบัตโตอิสสิโนุโทัมนาพิกมุงพิกนังสิมติมมนังประจจะ ปัจฉิมจักรที่สังราชาวิรุตโตปัสสะปัสาสตินาคันังที่ปติมหาราชายะศิโสปุตตปิตตสาภาโบอินทนามามาภะรา อิที่มันโตชิติมันโตวันนาบรรโตยสสิโนมุทัสมนาพิการมุงพิกุนังสิมิติงวันนงอุตรรัจจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสีลยักขันนางทิปติมหาราชายสิโสพุตตปิตสาภาโวอินทานามาภพลัยที่มันโตชิติมันโตวันนาบรรโตยสสิโนมุทัสมนาพิการมุงพิกุนังสิมิติงวันนงปุริมาที่สังรัตตารัถโถทักขินีนาเวรูหกโกตปัชชิเมนาเวรูปโคกุเวโรอุตตรัชทีสังจัตตารโเตมหาราชาสมันตาจตุรุิสาธันทะละมานาอัทธสุวณีกะปิละวัตถีเตสังมายาวิโนต านิกาสศรธรมายากุเตนทุกเวเตนทุกวิภูต่วิภูโตสหจันทมาโนกามาเสถุกจากินโนมันทุนิมันทุจ่าปะโตปนาโทโอปมัตโจจ่าเทวสุตโตจมัตตีจิตตสีโนจันทโพนาโรราชาสนโอสโพปัตคูอาคูปัจจาสิโขเจวาติมภลูสุริยะวัจสาเอตีจันเดียจราชาโนคันทัปพาจหะสหราชุภีโมธรรมนาภิภแกมุงภิกนังสีเมติมณัฐาคู นาสภพานาคาเวสาลาสนาตาจิกากรรมพลัสสตระอาคูปยาคาสหญยาติภิยามุนาัสาตารัฐาจะอาคูนาคายาสสินโนเอระมโนมหานโคโสปะคสิมิติมวังเยนาคาราเชสหัสสารันตีทิพาทิชาปะคีวิสุทธาจัคคูเวหายาสาเตวนัตมัชชัปัญตาจิตราสุปันาอิติเตสเตศนามังอภยันต,านตาทานอภยันตธา,านาคาราชานาะ มาสีสุปันโนตเขมามากาสีพุทธโธสนหาหิวาจหิอุปหยันตรานาคาสุปันนาสะนะมะกังสุพุทังชิตตาวาชิระหตเทนะสามุตังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเสตอิอิทิมตโตยัสสิโนตล,ละกันชามาิสมาอสุราคานวเวัาสาวปฏิจิตติสูจิตติจ ปาราโทมุนีจิสหัสตัจาผลิตบุตรนางสเปเวโรจนามกาสเนหิตวาพระเลียงเสียนางราหูพัทธมกาขมุงสมัยโยธานิพันธตีพิคูนางสิมติงวนังโอปาจะเทวาปฐวิจะตตีโชวายมปัตตาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสุโมจายสาสหะเมตตากรณากิยกาอาคูเทวายาสสินทาเสเตธาถากายาสเพนนัเติวานิโน กิติมันโตชติมันโทวนาบันโตยรยศศิโนมุทะมนาพิกมงค์พิกนังสิงเมติงวันังเวทูจะเทวาสะลีจะอาสมาจะทุเวียมาจันทสูปนิสาเทวาจันทามาคูบริคิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยมาคูบริคิตานักขัตตานิบริขัตตวะอาคูมัณฑละวารหากาวาสนาวาสูนังวาสโวเศรษสุปะคัสสปบริ โรินทัตโตถ้าเสตีถ้าากายาสเพนนัตเตวานิโนอิทิมนโตชติมันโทวนามันโตยะสินโนมุทัมนายพิกขมุงภิกขุนังสีมิติงวนังคาถาคูสาภูเทวาชละมัคิสิขาริวะอาริธกาจารโอชาจะอุมาบุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจิตราจะเนชกาสุยระยะดูจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนถ้าเสตีถ้าากายาสเพนนัตเตวานิโนอิทิมนโตชติมันโทวนามันโตยะสินโนมุทัมนายพิกขมุงภิกขุนังสีมิติงวนัง สมณามหาสมนามนุษสามนุษสุตมาทักขิทาปตูสิกาอาคูอาคูมโนปตูสิกาอาถาคูหานโยเทวาเยจ่าโลหิตวาสินโนปรมะปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายละสัจจินโนทัศเสตทะสัากายสเพนนัตติวันิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวันนาวันโตยะสัสจินโนมัทธะมนาภิกขมุงภิกขณังเสวมติมนังสุกากรุมหารณาอาคูเวคนะสาสหะโอทาตะขหาปโมกขาอาคูเทวาวะวิจักขนาสัทธาวัตตา หาริหารคัชชามิสกาจะยัสสิโนท่านยังยังอาคาปชนโนโยทิสาภิวพระวิสติท่าเตท่าสากยาสเพนนัตติวนิโนที่ันโตัวจิตบรรตัววันนั้บรรตยัสิโนมรรัมนายพิกมุงพิกนังสิมติงวันังเขมิตาสุตตายามากัารกาจะยัสสิโนกัมลามภิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิปมานรติอาอาคู อาถาคูปริณิมิตาทัศเตตทัศกายาสเปยนนาเตวานิโนที่มันโตชิติมันโตวันนัมันโตยิสสินโนมุธาันนาพิคมุงพิคุณังสิมิติงวนังสถิติเทวะนิกายาสเปยนนาเตวานิโนนามันวเยนะอาหัตจุงเยจัดเยทิสถิสาสหะปะวุตท่าชาติมัขีลังโอคตินนมะนาสวังทัาขีโมตรันัคตรงนาคังจันทวังอสีตาติยัง สุพรมมาปรม ama, um ัตโตจ่ปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโอติโสจ่าโสปคาสีมิติมนังสหสพรมมโลกานังมาพรมมาพิติสติสุอุปปัโนชุตินมันโทพิสมากโยยะสิโสทักษิตาอิสราอาคูปจิกกะวะสวัตติโนเตสจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพพินกเตสินเทเทเวสพรมเกมาราเสนาพินกามีปัจจัยการหัสสมันที่ยัง เอธาคันตธาพันธะราเคนะพันธมัตตบวสมันตาปาริวาเราีถามาโบมุตจิตะโกจินังอิติตถามหาสีโนกันหาสีนังอเปสยิยปานินาตาระมหาัจจสรังกัตตวนันเถระวังยะถาปาวุสโกเมโคโท,ทานะัยนโตสวิจิโกตถาโสปจ,จุวะทาวัติิสังกุโตอัสยังวัเสตั ตัดจากสับสับพังอภิญญาจาเพระมีกิตวัตรหนาจีคุมาตตอดมันจะใสาสาวกีสันนิราเตมาระเสนาปินญาตาเตวิชาลักษิสุโวเตจะอัตตปพมกระงสุดตัาพุทธศาสนาสนนังวีตาระเคหิปกามูลเนสังโรมิปิจุยงสเพวิชิตตาสังฆามาพยาตีตายสัสินโนโมทติสาภูเตหิสาวกาเตชะนีสุตาติ